โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยด้วยความที่หลังๆมานี้เนี่ยผมจะทำการหมุนวงล้อสู้กับพี่เอกค่อนข้างบ่อยครับแต่ในวันนี้เนี่ยจะแตกต่างไปนิดหน่อยตรงที่ยังไงครับพี่เอกลองว่ามาสิ
วันนี้เราจะสู้โดยการแข่งเกมการ์ดกันนะฮะ
เฮ้ยแข่งเกมการ์ดในเกม Minecraft เหรอพี่
ใช่แล้วนี่เล
อ้าวงี้ก็จัดมาดิของงี้ผมค่อนข้างเซียนนะพี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็เล่นมาทั้งแวนการ์ดบัดดี้ไฟแล้วก็ยูเกียถามว่าพี่ไหวกับผมปะล่ะเฮ้ย
ย ต้องลองแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
อ้าวต้องลองแล้วก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าวันนี้เนี่ยมีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับอย่างนี่เถ้าแก่น้อยครับพี่เคยกินว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ย
กินอร่อยมากเลยมีหลายรสชาติด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิด
เอ อใช่ใช่พี่รู้ไหมว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาทำการจัด collab กับโปเกมอนครับผม
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่พี่แล้วก็ถ้าหากว่าพี่ซื้อเถ้าแก่น้อยเนี่ยในราคา 49 บาทเนี่ยพี่จะได้รับซองอันนี้ไปเลยนี่เป็นซองเกี่ยวกับโปเกมอนครับผมให้เรามาสุ่มการ์ดกันนะฮะซึ่งจะเป็น
อืม
การ์ดโปเกมอนที่มีความ rare ด้วย
แล้วมันมีตัวอะไรบ้างเนี่ยครับ
ถ้าเป็นส่วนของตัว rare เนี่ยจะมีเป็นตัวฮิโตคังเงะซาริกาเมะแล้วก็คุยเหี่ยวดาเนะครับผมจะเป็น starter 3ตัวส่วนโปเกมอนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวก rank common ครับให้เราทำการสะสมเล่นๆกันครับผมซึ่งจะเป็นโปเกมอนจาก gen 1ทั้งหมดเลยพี่
เจนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่พี่เฮ้ยแล้วผมเปิดแล้วพี่แล้วตัวที่การที่ผมได้เนี่ยเฮ้ย
เป็นไรฮะ
มีริวพี่
เฮ้ย
วู้ฮู้น่ารักเลยมินิริวแล้วก็มี skill ตีทุกอย่างปกติแถมมีเถ้าแก่น้อยติดเคเลยโอเคโอเคเป็นว่าผมอยากจะสอยกับพี่ในเกมแล้วว่ะผมเลือดร้อนแล้วไงคือผมเปิดกาชาในชีวิตจริงไปแล้วผมเปิดการ์ดไปแล้วไง
ตัวสีฟ้าๆเหรอฮะ มาเลยดีกว่าพวกนี้
อ้าวแต่ก่อนอื่นผมไม่มี deck กับพี่
อ่ะมาผมมี deck ให้11
มา
deck
11เลยเหรอเฮ้ย
ใช่ มี11 deck
งั้นผมขอเลือกเป็นเลขหนึ่งเลยแล้วกันพี่เลขหนึ่งเลยเลขหนึ่ง trainer deck B ว่ะ
อ่างั้นแฮมตุงเลยผมหนึ่งเลขดีกว่า
อ้าวอย่างนี้เนี่ยคือพี่ก็ต้องเป็นรองผมสักขั้นหนึ่งว่าที่สองไปเลขสองฮะ
deck สองฮะชื่อ deck ว่า Butterfly ฮะ
โอ้โห Butterfly เหรอผมเนี่ยน่าจะชนะพี่สบายนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอแวะกินเถ้าแก่น้อยก่อนคือก่อนอื่นเลยของแม่งดีจริงผมลองกินมาละถึงพี่จะไม่เห็นแต่ผมขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะ อร่อยจริง
จริงหิวเลย
เอามาเลิกกันเลยดีกว่าเลย
ต้องขับ มา
มา
เห็นแฮมตุงกินแล้วหิวเลยต้องขับไปเซเว่นละ
โอ้โห โอ้โห
มาฮะ
โอเค เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าตามสูตรแล้ว ผมต้องขอวางโปเกมอนออกมาเป็นตัวแรกก่อนเลยก็ขอวางเป็นอะ
อ่ะน่าจะผมก่อนนะ
อ๋อ <laughs> พอดีเมาเถ้าแก่น้อยว่ะอร่อยเกินว่ะ
น่าจะผมก่อนนะ อ๋อ
โอ้โหถ้าผมส่งไปให้พี่กินได้
อร่อย อร่อยจนลืม
ผมส่งไปแล้วเนี่ยอร่อยลืมเลยพี่อร่อยจริง
อร่อยจนลืมเลยฮะ มาฮะผมขอจบ turn ฮะ
จบเลยแล้วเหรอ
ลง ตัวไปด้วยโดยหน้าตัวหนึ่งฮะ
งั้นผมขอลองเป็นป๊อปโปลงไปก่อนด้านหลังเนี่ยขอวางเป็นไอ้นี่ไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บ โอเคมาขออนุญาตจบเธอเลยแล้วกันนะไอพี่โอ้โหอร่อยจริงคือรสชาติ
อร่อยจนลืมไง
ของจริงเลยนี่ซองใหญ่ขนาดนี้
สาหร่ายอร่อยที่สุดแล้วฮะ
49 บาทครับไปหาซื้อกันได้ แล้วสองข้าวลงออกมาเป็นพิซซ่าของเลยฮะ
ใช่เลย
ผมควรเกลือให้หมดก่อน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ลงมาก็คือนิโรรันโอเคอันนี้ตาผมเลยใช่ไหมผมขอวางเป็นซิลิกาเมะลงไปจากนั้นเนี่ยก็ขอวางเป็นบัฟธาตุน้ำแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าซิลิกาเมะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัว rare ของการ์ดเกมโปเกมอนของเถ้าแก่น้อยด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดโชว์ให้ดูด้วยจากนั้นเนี่ยผมขอประกาศจบ turn ก่อนแล้วกัน
ผมขอลงเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็วาง energy ให้กับฮิโตะทางนี้และขอตีด้วยริโดรันฮะ
เอ้ยเปิด Energy เอ้ยเปิดด้วยนิโรรันอ้าวโอเค
เอ้าไม่โดน
โอเค ไม่โดนมืดไปครับเสียใจด้วยพี่เป็นช่วงผมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคโอเคเลย ดังนั้นระหว่างรอเนี่ยผมขอทำการ ยัด ให้เซริกาเมะของผมไปก่อนเลยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเซริกาเมะของผมมีน้ำ2อันแล้วก็สามารถโจมตีได้แล้วครับแต่ขออนุญาตยังก่อนละกันจบ
อุ๊ย
turn ไปก่อน เพราะว่าระหว่างนี้เนี่ยผมจะมาเปิดการ์ดเกมไงพี่ผมอยากจะมาเปิดการ์ดไปต่อมานี่ปล่อยพี่เขาเล่นไปก่อนส่วนของผมเนี่ยปึ๊บอุ้ย เฮ้ยเหลืองเหลือง เหลืองเหลือง
เหลืองๆยังไงฮะเหลืองๆปิกาจู
เหลืองเหลือง ปิกาจูใช่พี่ อ้าว
<laughs> ปิกาจูฮะเหลืองๆ
เอ
ต้องปิกาจูแล้วล่ะเหลือง
๊ แต่ปิกาจูเนี่ยถือว่าอยู่ใน rank ของ common ครับผม
ๆอ่า
โอเคยังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนสำหรับตัวนี้
ตีป๊อปโปไปฮะแล้วก็จบ turn ฮะดิโดรัน
มาถึงคิวของผมแล้วครับผมขอยัด Energy น้ำสักดอกหนึ่งไปครับส่วนอันนี้การ์ดใบนี้โอเค มาเลยครับผมขออนุญาตฉก
อุ๊ย
Energy ไฟกลับมาก่อนครับผมซึ่งผมจะไม่มีโปเกมอนไฟแต่ผมขออนุญาตฉกมาก่อนแล้วกันแล้วก็ทิ้งไปคือผมยังไม่อยากให้ฮิโตคังเงพี่เฉินไงประเด็นเลยเนี่ยจากนั้นคือผมยังไม่มี
แย่แล้ว
skill โจมตีขออนุญาตจบ turn ก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไรฮะขออนุญาตวางที่ตัวเงี้ยอีกตัวแล้วก็ วาง energy ไฟขออนุญาตวัดดวงกับ Hamtung ไหนแล้วกันนะ
เฮ้ยมีวัดดวงเฮ้ยติดหัวด้วยแล้วก็เรียบร้อยยังไงเนี่ย
นี่ไงฮะ ขออนุญาตเลย
โอ้โห
โอเคฮะจบ turn นะผม
ผมต้องขอปล่อยออกมาอีกตัวนึงก่อนแล้วกันครับผม ระหว่างนี้ผมก็บัฟไปยาวๆครับ
งั้นขออนุญาตอีโว แล้วก็เพิ่ม energy ให้ฮิโตะคาเงะอีกอันนะฮะ
เฮ้ย
ขอตีเลยฮะบอด
บอดไปทีบอดไปทีโอเคมาถึงคิวของผมแล้วครับผมขออนุญาตยัด
บอด บอด
energy เข้าไปจากนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตขอฉกอีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบนี้ขอฉกที่ตัวคางเงะเหมือนเดิมฮะไป
อย่านะ อุ้ย
กดโอเคแล้วก็ฉกชาร์จไฟมาใบหนึ่งฮะแล้วก็จัดการทิ้งแม่งโป๊ะเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
อ้าว แล้วก็ขออนุญาตประกาศจบ turn ไปแล้วกันฮะตาหน้าพี่มีหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ทำเลย ปล่อยเนจี้ไปก่อนฮะ ก็ตีฮะ
โอเค
ตีติดด้วยจังหวะนี้
แรงแรง
รอบนี้ตีติดนะฮะ
มาถึงคิวของผมแล้วใช่ไหม ผมขออนุญาตยัด
ใช่แล้ว
นิจี้น้ำไปแล้วกันครับจากนั้นเนี่ยขออนุญาตอีโวเป็น พี่จัตโตะ
อุ๊ยได้อีโวแล้ว
มาเลย แล้วก็ขออนุญาตทำการโจมตีไปแล้วกันนะ
อ่าเปลี่ยนโปเกมอนของผมขึ้นมาใช่ไหม
เปลี่ยนโปเกมอนไปก่อนเลยอย่างเงี้ย
โอเค เปลี่ยนขึ้นมาเป็นตัวนี้แล้วกันเอาการ์ดี้ลงฮะ
โอเค มีลงตัวเพิ่มว่ะเอาการดี้ลงแล้วก็ใช้การ์ดนี้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยผมกินหมดไปแล้วซองเนี่ยอร่อยจนลืมเลยประเด็นเลย
เข้า โอเค อุ๊ยเราจะลืมเลยเหรอ
แต่ไม่เป็นไรพี่คือผมยังมี3ซองเนี่ยวันนี้ค่อยๆกินไปพี่
อืม ได้ยินแล้วก็หิวแล้วขอจบ turn นะทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้
มาวันนี้นั่งกินยาวๆเลยผมกลับมาละ อันนี้จบเทอมแล้วใช่ปะ
ใช่ฮะจบ turn นะ
โอเคมาถึงคิวของผมก่อนอื่นเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นของเถ้าแก่น้อยทรงเลเวอร์ครับผมจะเป็นแผ่นๆแบบบางๆเลยอันนี้ก็อร่อยผมขโมยกินมาก่อนอื่นขอแกะก่อนพี่แป๊บนึง ผมโคตรเสียดายแทนพี่พี่นี่ไม่ได้มากินเถ้าแก่น้อยกับผมเนี่ย
จริงรู้สึกหิวขึ้นมาทันที
โอ้โห นี่อันนี้ไม่ใช่แผ่นยาวครับแต่นี้จะเป็นแผ่นบางๆฮะนี่ ฟินฟินฟิน โอเค แล้วใบต่อมาที่ผมเปิดได้เนี่ย เฮ้ย พี่เอก
ยังไงฮะ
ผมได้การ์ด rare มาแล้วใบหนึ่ง
ยังไงฮะ เฮ้ย
ที่โตคังเงพี่
โอ้โห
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 มาแล้วเว้ยโอเคเลยที่โตคังเงเนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีอยู่ที่70ครับผมอุ้ยถือว่าเงาวับเลยถ้าเทียบกับการ์ด
ตัวนี้ แรงมากนะ
common เนี่ย
ใช่
การ์ด rare นี่เงาจัดสวยชอบชอบชอบโฟกัสกับเกมนิดนึงขออนุญาตลงเป็นปลาดาวไปก่อนตัวหนึ่งครับจากนั้นเนี่ยก็ขอโจมตีด้วยท่าไหนไม่รู้ ปึ๊บโอเค
อ่าเปลี่ยนตัวผม
กระแทกหน้าไปก่อนครับเปลี่ยนตัวมาดิแต่พี่รู้ป่ะอันเนี้ยห่อละ49 บาทแต่ผมกิน นานห่อไม่ใหญ่จัดเลยพี่
จริงที่กินตั้งแต่เริ่มเกมตอนนี้ไม่หมดเลยเหรอ
ยังไม่หมดเลยพี่
อืม
ผมนั่งจกเรื่อยๆเลยโอ้โหกินฟินๆเลยน่าถึงตาผมแล้วเหรอรู้ตัวอีกทีก็ถึง turn ผมซะแล้วดิ
นั่นน่ะสิ
จบ turn ทำอะไรไม่ได้พี่
อย่าเป็นไงงั้นนะทำในส่วนที่ทำได้ไปก่อนนะตอนนี้
ผมขอเลือกใช้การ์ดที่มีชื่อว่า Pokemon Trader ครับผมมีความสามารถในการ trade โปเกมอนฮะตอนนี้ผมขออนุญาต trade เป็นโอ้โหไม่รู้ trade ตัวไหนเลย ผม trade ออกมาเป็นนี่เลยแล้วกันครับ
นะฮะ
ขออนุญาตกักของไว้ก่อนมุกบีบไว้เดี๋ยวรู้ว่าผม trade ตัวไหนมาจบ turn ครับไม่มี energy ในการเตะ
ครับตีไปก่อนแล้วกัน อ่า อืม มาฮะ พร้อมที่จะตบ Hamtung แล้วฮะ
ตอนนี้ลงไปแทนครับแล้วก็ลงเป็น
สตาร์มี่
สตีลลงไปโอเคครับจากนั้นเนี่ยถามว่าผมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ครับพี่ <laughs> เปลี่ยนตัวออกมาเป็นซิลครับผมขอเลือกใช้การนี้เปลี่ยนตัวออกมาปุ๊บโอเคจากนั้นเนี่ยก็ขอทำการ
ก็ อ้าว
evolution ซิลิกาเมเป็นร่างที่2ก็มาดิครับตอนเนี้ยผมขออนุญาตเก็บพลังงานแป๊บนึงคือดวงผมไม่ดีมันไม่ขึ้นเลยดิ
อุ๊ย คาเมลเหรอ
จนมือเปื้อนหมดแล้วเนี่ยโคตรฟิน
อืม เราขอแค่ตีฝั่งเขาตอบไปก่อนละกัน
โอเคมายัดในที่น้ำลงไปครับตอนนี้เนี่ยถือว่าโปเกมอนผมเนี่ยค่อนข้างพร้อมขึ้นเยอะเลยนะขอลงซิลลงไปก่อนครับจากนั้นเนี่ยขอใช้ท่าที่มีชื่อว่า
เดี๋ยว
Recover ครับผมเพื่อทำการฮิวเลือดตัวเองขึ้นมาโอเคมาดิ
ชิบหายแล้วจะตีก่อนเลยแล้วกันต้องตีไปก่อนทำอะไรไม่ได้ฮะตีไปก่อนแต่ว่า recover ไปแล้วก็เสีย energy ไปหนึ่งอัน
ไม่เป็นไรผมยื้อชีวิตได้อีกรอบหนึ่ง
จะเติมเรื่อยๆแล้วฮะ
<laughs> พี่ก็ใจเย็นไปไกลหน่อยพี่ใจเย็น
อันตรายฮะ
ไม่พี่ผมอยากได้จี้อันหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
น่าสนใจมากเลยอันเนี้ย
ไปแล้วหมดอีกซองหนึ่งแล้วขออนุญาตไปซองต่อมาเลยแล้วกันฟินเลยอย่างเงี้ยโอ้ยสงสัยจะ
energy ขึ้นมือ energy ล้นมือนะจังหวะเนี้ย
ผมเปิดขออนุญาตเปิดใบต่อมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคือผมได้มาตัวหนึ่งครับพี่ตัวเดียวกับในสนามตอนนี้เลย
โอเคฮะ
ฮิตโตเดมันครับผมปลาดาวครับผมมา
อืม
นี่รอบนี้เป็นโปเกมอนธาตุน้ำครับเป็นปลาดาว โอเคเฮ้ยผมว่าผมชอบนะไอตรงดีไซน์ของมันเนี่ย ถึงแม้จะเป็นการ์ด common แต่ก็เป็นการ์ดที่สวยเลยอะคือถ้าพี่ฆ่าผมตอนเนี้ยผมจะแพ้พี่แล้วผมจะไม่ส่งเถ้าแก่น้อยไปให้พี่แต่ถ้าพี่ปล่อยไก่ผมเนี่ยผมจะส่งเถ้าแก่น้อยไปให้พี่ดังนั้นเนี่ยผมจะเชื่อใจในตัวพี่แล้วผมจะบอกจบ
นี่ผม โอ้โห
turn
สลับตัวมาให้ตีเล่นหน่อยแล้วกัน
เอาไอ้กลัวไม่ตึงว่างั้นเถอะ
ใส่ energy เข้าไปแล้วก็จบ turn เป็นไง หยามแค่ไหนดู
ไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันผมแกะเถ้าแก่น้อยห่อต่อมากินละ
มา แบ่งบ้างก็ได้นะจริงๆอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้การ์ดที่ขึ้นมือผมใบนึงเนี่ยมีชื่อว่า Computer Search ครับมีความสามารถในการทิ้งการ์ด2ใบบนมือจากนั้นเนี่ยก็หาการ์ดใบอะไรก็ได้ขึ้นมาครับผมแต่ว่าประเด็นคือผมไม่มีการ์ดให้ทิ้งไงจบ turn
แล้วจบ turn ก่อนแล้วก็ได้
เฮ้ย แหมมีมาใจดงใจดี
ก็หลังไปอย่าลืมส่งเถ้าแก่น้อยให้ด้วยนะ
อ้าวได้ดิพี่อย่างเงี้ยโอ้โห ได้ใช้โจมท่าโจมตีมีชื่อว่า Starfish ไปครับผมปึ๊บเอาเป็นหัวแล้วตอนนี้
อุ้ยโอ้โห
อาหมอกเป็นที่เรียบร้อยโอเค
หมอกเลย
Starfish มีความสามารถในการแช่แข็งศัตรูด้วยครับก็ถ้าหากว่าออกเป็นหัวเนี่ยผมก็สามารถแช่แข็งศัตรูได้แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยังหงายอย่างนี้เลย
นี่ไง ทำอะไรไม่ได้ฮะ
ตอนนั้นหือ
จบ turn ก่อนฮะ
ถึงคิวผมครับขออนุญาตโจมตีด้วย Starfish อีกรอบหนึ่งเอาเอ้ยออกเป็นก้อย
ไม่โดน
จบกันอย่างนี้
นี่แน่
เกือบสิ้น
อุ้ย อุ้ยจะตายแล้ว
คิวสู้ไม่ได้จริง
จะตายไหมนะ
ครับผม เฮ้ย
นี่ไงติดพิษไปด้วย
ติดพิษด้วยโอ้โหชิบหายแล้วผมเริ่มคิดหนักแล้วครับหากว่าติดพิษเนี่ยจะโดน damage เท่าไหร่
ทีละ10
คือ
มาเลย
ยังจะปล่อยไก่ว่างั้นเถอะคือจะให้ผมค่อยๆตายอย่างช้าๆไปพอพิษแล้วดิโอ้โหอย่ามันเกินโอ้โหเกือบสิ้นเกือบสิ้นโอ้ย
แล้ว มาเลย ไม่เป็นไรฮะ Evo Nine Tail ฮะก็ ปล่อย Hamtung ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ชนะอยู่ดี
โอ้โหอย่ามกันอย่างนี้ ให้มันได้งี้ดิพี่ออกเป็นก้อยแล้วก็โจมตีไปตัวที่2 ครับผมแล้วก็ได้
อุ้ยเอา
energy
เอา
การ energy น้ำมาตัวหนึ่งโอเค
ระวังตายนะ Hamtung นี่ไงล่ะตีโดนไหมไม่โดนอุ้ย
โอ้โห โด
ตีไม่โดน
น damage เข้า10เข้า damage เข้า10ตอนนี้เลือดผมเนี่ยโดนอีกทีนึงตายหวังว่าพี่จะยังจะรักผมอยู่ยังจะเอ็นดูผมอยู่
บังอาจมากเลยนะ นี่ไงล่ะ
โอ้อย่างนี้ล่วงแล้วหรือเปล่าล่วงผม
เดี๋ยวถ้าไฟเดี๋ยวถ้าน้ำให้ดู
เฮ้ย
นี่ไงล่ะ
เรียบร้อยว่ะพี่ไม่ไหวจริงงัดไม่ไหวจริงว่ะสำหรับกูรู เกม Minecraft Pixelmon Pokédex โอเคต้องขอบอกพี่ว่ายอมไปก่อนแล้วอ่ะผมไม่ส่งเถ้าแก่น้อยมาให้พี่แหละพี่อ่ะ
ได้กลิ่นได้กลิ่นมาจากมาถึงนี่เลยทีเดียว แล้วก็ได้เสียงกรอบ
<laughs> โอเคครับวันนี้เนี่ยก็โอ้โหกินไปฟินๆเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเถ้าแก่น้อยเนี่ยอย่าลืมไปหาซื้อกันได้ครับผมห่อละ49 บาทครับสามารถซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยครับผมหากว่าซื้อแล้วเนี่ยจะได้ซองการ์ดไปด้วยฮะซึ่งซองการ์ดเนี่ยเพื่อนๆสามารถสุ่มหาโปเกมอนผมเหลืออีกหนึ่งใบแล้วผม เปิดตอนนี้เลยแล้วกันคืออยากรู้เหมือนกันว่าผมจะได้ตัวอะไรไงประเด็นเลยถึงผมจะแพ้พี่อ่ะแต่อย่างน้อยถ้าผมได้การ์ดแรกสักตัวหนึ่งอ่ะผมก็นอนตายตาหลับแล้วพี่แต่ตัวที่ผมได้เนี่ยออกมาเป็นโอ้โหใบสุดท้าย
ตัวไป เป็นไงฮะ
common ว่ะเป็น อีวุยฮะอีวุยอีวุย
อ่าน้องอีวี
แต่ก็ถือว่าเป็นน้องที่น่ารักครับผมโดยรวมๆแล้วเนี่ยวันนี้ผม
น่ารักฮะ นะฮะ
เปิดทั้งหมด5ซองครับผมซึ่งก็ได้ที่โตเดมันมาตัวหนึ่งครับผมเป็นโปเกมอน common ตัวมาจะเป็นมินิริวครับผมเป็นโปเกมอน common เหมือนกันนี่แต่ตัวนี้น่ารักชอบแล้วเป็นอีวุยครับผมเป็นโปเกมอน common ฮะแล้วก็จะมีพิกาจูครับผมนี่แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นโปเกมอนตัว rare ของเราครับผมก็เป็นที่ตัวครั้งนี้ที่เราได้มาตัวหนึ่งนั่นเองครับผมถึงแม้วันนี้เนี่ยผมจะแพ้พี่เอกไปแต่ผมไม่เสียดายแน่นอนครับเอาเป็นว่าอย่าลืมไปหาซื้อกันได้ครับผมซองละ49 บาทกินจุๆอิ่มๆเลยว่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม
ผมเห็นกินตั้งแต่เกมเปิด โอ้โหไม่หมด
<laughs> เหลืออีกห่อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับผมที่บ้านเลยโอเคปะโดยในตอนนี้ทางเถ้าแก่น้อยก็ได้ทำการจัดการแข่งขันของโปเกมอนโดยจัดขึ้นที่โปรการ์ด
โอเค
MBK ชั้น 5 วันสมัครและวันแข่งขันอยู่ที่วันที่ 9 ธันวาคม 2566 ตามด้วยนาราน Middle Earth War Game Card ครับผมที่ MRT 3 ย่านโดยทำการจัดการแข่งขันในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ส่วนต่อมาจะทำการจัดที่ร้านนัดการ์ดเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
ชั้นที่ห้า
ครับโดยจะทำการจัดการแข่งขันในวันที่ 23 ธันวาคม 2566 โดยแต่ละวันเนี่ยรับสมัครเพียงแค่ 32 คนเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆสมัครทันเนี่ยครับเพื่อนๆมีการ์ดเพียงแค่ 3 ใบเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมได้แล้วล่ะครับ ก็อย่าลืมมาแข่งกันเยอะๆนะครับ อาจจะได้เจอผมที่งานด้วย เจอกันเลยอ๋อเกือบลืมส่วนเรื่องข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่เพจของเถ้าแก่น้อยได้เลยครั บ โอเคครับโดยคลิปนี้เนี่ยก็ไว้เท่านี้ด้วยละกันนะครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเถ้าแก่น้อยครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ครับเป็นว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม see you บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เสียงมาตลอดเชียร์เออ
โอ้โห
เต็มปากเต็มคำอร่อย